เอามือไหว้ไปข้างหลังให้ได้ก่อน
เอามือดันไปข้างหลัง
ท่ายืดต้นคอ ห้า นาทีช่วงอาบน้ำ ช่วงเราอาบน้ำสบู่จะช่วยให้เรายกแขนขึ้นสูงได้มากกว่านี้
เอามือไหว้ไปข้างหลังช่วยปวดสะบักตึง
ว่ายมัน
ปวดหลังแขนปวดข้อศอกก็ช่วยได้
ว่ายที่สุดก็จะตึง
ไม่มีท่ายืดท่าไหนที่ถูกต้องที่สุด
สะบักจะตึง
มีแต่ท่าทำกับไม่ทำจากนั้นยืดกล้ามเนื้อต้นคอ
พอสะบักตึง ตรงเนินหน้าอก
ให้รู้สึกตึงและค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ
เราก็จะตึง แล้วก็
แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งสลับกันไปสลับกันมา
เอียงคอไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เอียงคอไปอีกฝั่งหนึ่ง
ช่วยกล้ามเนื้อต้นคอไม่หดและแข็งเกินไป ท่ายืดสะบักที่คนกำลังสะบักจม
จับได้อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเราจับได้นิ้วเดียวเราก็จับนิ้วเดียวถ้าเราจับได้หมด สามนิ้วเราก็จับ
ยืดกล้ามเนื้อสะบักและกล้ามเนื้อหัวไหล่ทำให้ไหล่ไม่ติด
นี้เราก็ยืดยืดลง
คนที่ปวดหัวไหล่และยกแขนไม่ขึ้นช่วยได้
ไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็มาสลับอีกฝั่งหนึ่ง
พอเราทำได้ตัวแล้วตัวหนึ่งแล้วทีนี้มันจะยืด
ก็จะยืดสะบักแล้วก็หัวไหล่เหมือนกัน กล้ามเนื้อแขนหัวไหล่ หลังทั้งหมดจะถูกยืดเมื่อเราก้มลง
โอ้หายเลย
ฝึกยืดช่วงอาบน้ำ